มีหนึ่งคนไปเล่นกับใครไม่รู้
ไปกดอะเด้อ กดอะเด้อ
กดเลย
ไปเล่นเองตัวเนี้ย
แล้วกูจะตัวนี้
เล่นเอง
เออไอ้ตอมเออนั่นแหละนั่นแหละตอมเออดีดี
โอ้โห เป็นระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ห่วยครับ
เดี๋ยวกูเล่นฟีนิกซ์ดีกว่า
อะไร
ไอ้ตอมมันฟาร์มเรามึงก็ว่า อะไรกูกดฟาร์ม นี่ไอ้ตอมมันก็กดบัตรมาก่อนมึงเลยไอ้เหี้ย เอา แครี่มีแล้วตอม
เอาก็ไปเล่น fighter ก็ได้กูไปเล่น fighter ก็ได้เอา
เอาสกัด
เอออะตอมตัวนี้แหละ
โอเคโอเคอะตอบเล่น
แม่งนักจะแตกไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยอะไรมึงกดอะไร
คนบัว เอาเหี้ยนะหัวทอดเนี่ยหัวตอดอ่านมึงเหี้ยอะไรวะถ้ามึงรู้มึงเอาเลยเอาเร็วๆมึงรู้มึงเอา เออมาลอดนี่แหละไอ้สัส
เฮ้ยตอมมีโค้ดเดี๋ยววะ
อ้าวตะกองแม่งฟันนี่เหี้ยนั่งอยู่ข้างคอยสั่งสอนกูเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่งอยู่ข้าง สั่งสอน
<laughs>
ป่า3,000เลย
ธรรมเทศนา เอาไปลาก
ไอ้ตอมไปล่าง
เอ้ากูเดาอักษรเขียนอักษรขึ้นไปข้างบนก็ลงมา
<laughs> จริงๆไอ้ตอมมันก็ถูกแล้วแหละ
เอา ไอ้ปอนมันไอ้ปอนเองต้องมาล่างนะมึง
ไปไปไปกูอยากมาเล่นดีวะ <laughs> กูอยากมาเล่นดิ
ไหวเออ
นี่ก็ผสม
ไอ้ตอมมันรับนะไอ้เหี้ยมึงโว้ย
เอาอะไรจะกูอยู่เลนไหนก็ได้เนี่ยเลนล่างเลนบน
ล่างนั่นแหละเดี๋ยว
เลนกลาง
รอไอ้เหี้ยนี่มันตายตัวก่อนแล้วมันก็ย้ายไป
<laughs> ไอ้เหี้ยมันตาย เดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวช่วยตีดิ
คิวหนึ่งมีทำเหี้ยมาดับนี่โง่
ช่วยตีดิ
โอ้ยต้องขยะอยู่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันด่าดูเลยวะพี่ดูเลยวะ
เหี้ย
ดูเหมือนหมาเลย <laughs> ดูเหมือนหมาเลย
เอา ไอ้เหี้ยโดนหลบไปในฝูง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดุยมึงเดินลงไปเลยดุยมึงเดินลงไปเลยคีบกอเองมึงเดินลงไปเลย
สงบสติอารมณ์หน่อยครับ
กูไม่เคยเล่นไหน
ไปดุยลง
พี่อาจะเตะไม่อย่างเหี้ยเลย
อย่าไปเสื่อของเขาไอ้สัตว์ มึงกับคนไม่เชื่อเพื่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาก็ดีนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ขึ้นมาหรอก
จะไปเสือกเรื่องของเขาไอ้เหี้ยมึงจะไปป่าเขาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูมากัน5ตัวไหน
กูป่า
ตัวเดียว
เลย
ไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยโอ้ย
ได้ตัวนึง
ใครมันฟิกเกอร์ออกแต่มันตายวะ
ตามไปบนเลยตามไปบนเลย
หอย
ต้องไปบนเลย
โอ้สกัดมึงนาน
เอ้ต้องเล่นยี่เซิร์ฟไทยต้องเล่นยี่
สกัดไม่ต้องกลัวดอกสกัดไม่ต้องกลัว
กูจะกลัวสกิลสองไม่ต้องเหี้ย
ดุยไปช่วยตอมบอกเลยดุยไปช่วยตอมบอกเลยดุยไปเลย
ไอ้เจ้าเดียวไอ้หลับกูมึงมาเล่นกับแม่แล้วมึงจะมาด่ากูกลางอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ยกูไม่ละตาหรอก
เอาเลยก็เพื่อนอ่ะ ลบ แล้วแต่ส่วนใหญ่มันก็เล่นไม่หลายตัวส่วนใหญ่มันก็แอบเรื่องของกูไอ้เหี้ย
เป็นหน่อย
เหี้ยอะไรกูไอ้เหี้ยร้านไม่นาเขาได้มันเป็นเหี้ยเลย
ไปเลยดุยไปเลย
ไอ้บอลเกมนี่ออกอะไรดีวะ
เออออกไกอาออกไกอาออก
เขาบอกให้มึงอยู่บนแล้วมึงกลับไปล้างทำไม
โลออกไฟ
ละบ้าบักเขาลอง
เหี้ยสามตัว
ทำอะไรกันข้างล่างนะเดี๋ยวฉันจะไปนะจ๊ะ
เหี้ยตั้นเอ้ย
ให้ไปช่วยมาข้างล่าง ไม่ต้องเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไกลมันไกลไม่ต้องมา
หายหมดเลยเหี้ย ถอยได้
อ้ามึงเล่นฟินิกเป็นเนี่ย
แหม่มันเดินผ่านสกัดเมื่อกี้นี่
ถอย
แค่บอลป่าเขาดี
เหี้ยแล้วมันปา แรงไปเลย เป็นสกิลได้ ฟังกูหน่อย
เออโอเคมันโค้ดกูไปแล้วมันโค้ดกู
ไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆมึง
ไอ้มังกรหานี่
เหี้ยเขาเป็นไบโอเทคยอก
พี่ ผมไม่ว่าอะไรหรอกพี่แต่ว่า ห้องพี่เด่นกลางผมไม่ว่าอะไร
ไม่ต้องสอนมันเหี้ยเนี่ย
โอ้ คัดเกลาฝีมือ
งั้นสนิมออก
<laughs> สนิม
มึงจะคัดเกินไปอะไรเหี้ย
คัดจนใสเลยไหม
คัดเงาคาร์บอน
คัดจนเกรียนเลย
ไม่อยากอยู่ให้มึงคัดแล้วกูว่า
จริงๆไปเอาไม่ไหว บอก โอ้โห
ดุยไปช่วยบวกดุยไปช่วยบวกคีปมึงไม่ต้องสนใจคีปมึงไปช่วยบวกเลย
แทน เป็นคนอยู่เป็นคนไทยกูบอกให้สัส
คีปกูเคลียร์เองไอ้เหี้ยมึงไปเลย
นิดหน่อยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น
เหี้ยมันหนาหนา
เออหลาย
มันล็อกกัน
กูจะไว้หัน
อยู่สักนิดเฮ้ย
สบายเหี้ยได้หมดน่ะ แล้วมึงไปช่วย
โอเคแหละอยู่ข้างบนเลย
มันได้เอากูจะเรียกมันหรือเปล่าวะไม่ได้หรอกเราเรียกมันป่า
เหี้ยกูตาย ให้ติ
เออ
กูตายไอ้นี่
ตายหมดเหรอครับตายหมดเหรอครับมาดิครับ
ไอ้เหี้ยทั้งน้องทั้งพี่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะฆ่าคนเดียวใช่ไหมเนี่ยคิดเด้งต้องเสียงไป
ก็มาดิสัตว์
<laughs> ทั้งน้องทั้งพี่เลยเนี่ยทั้งพี่ทั้งน้อง
ต้องมา ถอยแล้วมันป้อมมันหมดแล้วคลิปอ่ะ มันแค่พัน
ฟอนแม่งไม่สามารถช่วยมันหนีได้เพราะกูเล่นพับโง่เกินไป
มันแม่งโคตรโหดอะไอ้เหี้ยแม่งปกป้องแครี่โง่ๆอย่างกูได้ด้วยวะ
มันมีโง่ขนาดนี้ไอ้เหี้ยตอนนั้น
<laughs>
เออ เซลฟี่มาเซลฟี่มา
ช่วยกูหน่อย
ไม่เอาไม่ใช่เหี้ยโผล่มาดับเองไอ้เหี้ย
ถ้าพูดได้กูรอดเพราะกูเก่งนี่ไม่ไหวเลยนะ
ที่
ไอ้แค่ใหญ่มึงพูดอย่างนี้เลย
นี่กูเล่นตัวไอ้ตอมเลยนะ ดูถอย เอาสกัด
แกโหลดเครื่องตัวเองเลยดีกว่ามาจะได้รู้ฝีมือ
เออ โหลดเครื่องตัวเองเลยดีกว่ามา
จริงๆอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
แล้วมึงบอกแค่แหวกแค่อยากให้กูโหลดมึงมากเลยเออเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูโหลดน่ะรอก่อนเหี้ย
ตอมคิวนี่ต้องของมึงแล้วตอม
ไม่ใช่ของกู
ไม่ถึง
คุยกับพี่กูเลย
ตอมเออเดี๋ยวแหละปาดอย่างนั้นเลย
โดดได้ไหมโดดได้ไหมมีโดดไหม
อันตีไปอันตีเลย เออ
ตัวมันมีสีเขียวไหมมันไม่มีไง
โอ้นี่ก็ได้ปะ
ไอ้เหี้ยตัวอะไร
มันเกิด
เฮ้ยเราเลี้ยว เก่งนี่มันอยู่ตัวเดียวไม่เก่งดอก
มีใครเอายอไหมไอ้ตัวมึงใหญ่กว่าเอาไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยเหงานะ
ไอ้เหี้ยวิ่งเข้าไปทำไมวะ
สบาย ไปต่อไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยนี่อะไรเนี่ย
จะล่วงอาร์ตเนี่ย
ล่องคนหล่อ
หรือคีย์บอร์ด
ได้เหี้ยเลยเหี้ยไปหน่อย
ไอเต้ตีสวยนะเนี่ยไอเต้แบบตีวะ
มีดี
ไอ้เหี้ยป้อมตีกูตาย
ไอ้เหี้ยกูแทงป้อมอยู่กูจะตายก่อนเนี่ย
ไปไหน
ไว้กัน
ไปกับไป มันมาอะไรเห็นไหม มันไม่เนียนตลอดทางไหมแม่
เฮ้ยตอมไปไหนเฮ้ย เฮ้ยกูตายพอดี ทำโบอย่างเงี้ยตาย กูตายแล้วดา
มาละ จริง
<coughs> เออตอมบาด
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอมได้ว่ะตอมแบก
เอ๊
อยากรู้คำหนึ่งไหม
เสียตอม
อยากรู้คำหนึ่งไหม เพราะว่า พี่ชายเล่นสุด
โอเค
โอ้ยตอมให้ตอมเหรียญไปไร
ต้องย้อแบกนี่ไง
ให้ตอมเหรียญไปไร
นี่กูทนไม่ไหวในความกาวกูนี่กูเลยจับ
เออให้มันไอ้ตอมเหรียญมันได้โหด
ป้ามันจะแดง
ป้ากูไม่ดุยเอาป้ากูไปเลย
ป้ามึงยังไม่เกิดมันกูเอาหรอก
มึงอยากมึงโดดเถอะมึงรอเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว
มึงได้ไปบ้างโอเคได้
เพื่อนมันมีคนอยู่ข้างหลังแล้วคนแหละ มันมีคนมา
ตอมมาดิ
ปี
เร็วรุดเร็วรุดตายตายตาย ไม่เก่งดอกเร็วอยู่ตัวเดียว
เจ้าจริงเหรอไม่กูจะนี่ออกของให้โอ้ย
แม่หลาย
โอ้ ไอ้ซันนี่อยู่นี่เฮ้ย
กูออกของมั่วแรงๆเหมือนกันนะนี่เหี้ย ไม่ใช่ของกูคนเดียวส่วนของเพื่อนไปไม่
เอาซันนี่ตาย
มึงออกของโบราณยังไม่จะเต็มโบราณเลยนั่น
อ๋อคนเล่นโบราณแกผู้เล่นโบราณมึงแก่เนี่ยผู้เล่นโบราณ
น้ำเหงือกแล้ว
เฮ้ยพูดเลยระวังตัวจะปั๊ม มึงฟันเหี้ยอะไร ไอ้ตัวมึงใช่ได้แต่กูอย่างเดียวเลย
ปั๊มแม่งโคตรเบา
นี่ก็ได้ดอก
นี่ปะ เดี๋ยวมาต้มอาบเอา ไม่กินเลย
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนหนังสติ๊กลงหน่อยๆตายเลยใช่ปะ
ไม่ค่อยแรง
หนังสติ๊กติ๊กหนังติ๊กติ๊กยาเพี้ยน
เหี้ยไม่ค่อยแรง
โอ้ยทุด อะไรแบบน้อย
ร้อย บอก
ไอ้ขี้ตด
ไอ้เหี้ยโดนสตันอย่างนานเลย ไอ้กว่าไอ้
ฟันแม่ง เกิด
ปักปักเอา ว่าใจกูเลย
เหี้ยตามกู
เกิดมันเกิด
ความรู้แค่ความรู้น่ะ
โอ้เหี้ยเล่นแม่ง200กว่าตาแล้วมั้งไอ้
น้องก็ตายเหี้ยอะไรกูไม่ถึงกันวันเลย
ไม่รู้
ประมาณ3 วันละ4-5 วัน
โอ้เหี้ยอะไรต่อวะชีวิตนี้
ตัวเคยบอกว่าแต่ก่อนขึ้นเลงโกยากมากเลยเดี๋ยวนี้มันขึ้นง่ายไง
ดุยเฮติ
มันตกสอนมันต้องออกจากกอไม่ไหม
ก็ออกของโบราณเลย
เนี่ยกูตาย
สไตล์เชื่อกู
โบราณสูตรเจ๋ว แม่จนโบราณสูตรเจ๋ว
เตะ
รอเดียวดิ รถมาให้เก็บ
เฮ้ยมานาโมดเลือดกระมด
โอ้ที่หิน
แตก แตกเลยควาย เอาได้พาไป
เฮ้ยตอมแทงป้อมดิเนี่ย
มากูแทงให้
ไปแทงให้เขาดิจน
โอ้ยเลือดเลยปิ่งหมาอย่างนี้
แทงได้ไหน
โอ้จ่าผู้แทงได้สัตว์ ถ้าเลือดมึงเหลือ10ขีดจะไปว่า
เลือดมึงแต่ละคนมึงจะแทงป้อมเนาะ
เหี้ยพูด
ไอ้สันนี่ตัวเดียวดุยต้องจับคาบอแล้วไป
ก็กูไม่เล่นไหว
จับเลย
มึงก็เล่นสูตรโบเตี๋ยวโบราณชิบหาย
เดี๋ยวโอ้
จับเลยจับไปเลยเข้าไปเลยจับเลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยไม่เอาเรื่องหรอก
ทีเดียวตายเลยเนี่ย
เกินมา
ลงแรงไม่ได้เลยวะ
มึงจะเอาไอ้ตอมไปลงแรกไหนฮะ
ตามให้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดิ